ที่เรียกว่าฟิลครับ เป็นจากออสเตรเลียเกษียณมาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่หนองควาย มาเจ็ดปีแล้วครับ ก็ยังทำงานเขียนบ้าง แล้วก็เวลาว่างก็ทำสวนทำขนมปัง
พูดเมืองได้ไหม
นะ โอ้โอ้บะจ้าง Sourdough rye bread uh, quite an easy เป็นขนมปังที่คนยุโรปตะวันออกก็ชอบทานนะฮะไอ้สูตรนี้มันจะสูตรง่ายๆ จะเรียกว่าสูตรหนึ่งสองสามแค่สามอย่างนะครับ มีมีแป้งมีเกลือแล้วก็มีน้ำ อันนี้เป็นเชื้อ The bread flour ไม่ใช่ Flour, dark rye flour. Okay. Flour, mix it around, then leave it for about two or three hours, and it rises about three times. Put it back in the fridge. แล้วก็เราเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาที พร้อมที่จะ นวด So we'll just so wait, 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 knead it. Start to one of the ten most livable city.
The Korean, but maybe
จะเป็นมิ้น พิเศษเอามาจากคิวบา
โอ้มาจากคิวบา
ใช่เก้าสิบห้าปีอยู่ได้สามคนในหมู่บ้านในบ้าน โอ้โหสุขภาพดีทั้งนั้นเลย เคล็ดลับคืออะไรเขาบอกว่าทานใบชาทุกวัน จะจะจะนวดแป้ง คือมันจะจะเห็นว่ามันจะมันมันมันค่อนข้างจะเหนียว แต่ว่ามันมันเริ่มเราจะรู้สึกว่าจากที่เราทิ้งไว้ สี่สิบ นาทีแล้วมันเริ่มมีกลูเตน แล้วก็แล้วก็เราจะ พยายามไม่ไม่ไม่ต้องบีบมันแรงมากเพราะมันจะทำอันนี้
Need any rolling?
แค่นี้เดี๋ยวจะปล่อยให้มันให้มันขึ้นนิดหน่อยแล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นค้างคืน ตอนเช้าจะเอามาจากตู้เย็นกรีด แล้วก็อบ
ห้านาทีแล้วก็ กลับบ้าน เกาหลีก่อน
อันนี้อันนี้เวลาเวลาจะกินจะกินบางๆเพราะมันมันหนักมากบางๆอย่างเงี้ย ได้ไหมครับ
Eating out map.